การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กลุ่มแปลงใหญ่ผักหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน วัตถุประสงค์เพื่อจัดเตรียมความพร้อมเข้าสู่ฤดูกาลผลิตสินค้าเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกระตุ้นให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยี และภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่ และได้มอบหมายให้สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสาเป็นหน่วยงานหลัก ในการจัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีมีเป้าหมาย ให้เกษตรกรลดต้นทุน และพัฒนาคุณภาพการผลิตพริกโดยมีนางพัฒนรีทาสมเกษตรอำเภอเวียงสาเป็นประธาน
เจ้ากะข้าพเจ้าขอเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกลุ่มแปลงใหญ่ผักตำบลกลางเวียง หมู่ที่หนึ่งตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ณ บัดนี้เจ้า
โดยมีเป้าหมายผู้มาร่วมงานจำนวน สี่สิบ ราย เป็นเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ ผักตำบลกลางเวียง และเกษตรกรที่สนใจ มีการแบ่งสถานีการเรียนรู้ออกเป็น สี่ สถานีหลัก และ สาม สถานีเสริมดังนี้ สถานีที่ หนึ่ง ดินและปุ๋ย โดยเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินน่าน
เอาวัสดุหมักใส่ก่อนเนี่ยแล้วเราใส่น้ำอ่ะมันจะก้นยากเนาะ นี่ก็สามารถเอาไปทำได้ แล้วก็ปกติจะหมักแค่ประมาณเจ็ดวันก็เป็นแล้วก็สามารถกรองแล้วก็เอาใส่
สถานีที่ สอง การผลิตพริกคุณภาพ โดยนายเรืองกองอุดมกิจ สมาชิกแปลงใหญ่พริกอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน
จากก่อนในครั้งแรกนี่ยังหลีไปเจ็ดวัน จากการนั้นมาก็คือจาก การผลิตการผลิตของพริกเนี่ย
สถานีที่ สาม โรคและแมลงและการผลิตสารชีวพันธุ์ไว้ใช้เอง โดยนายวิเศษฟูบิน สมาชิกแปลงใหญ่ พริกอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน สถานีที่ สี่ ช่องทางการตลาดและผลิตภัณฑ์จากพริก โดยนายถนัดตรงติ๊บสมาชิกแปลงใหญ่พริกอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน
จบหมดทั้งสวนเนาะ อ่าตรงนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยคืออย่าลืมไดโคเนาะ ก่อนจะปลูกนี่ต้องต้องไดโคอย่างง่ายๆต้องสร้างเอาเอง เอาเอาไป แช่น้ำแล้วก็ ไปปลูกแต่พริก
และ สาม สถานีเสริมดังนี้สถานีที่ หนึ่ง การเลี้ยงปลาด้วยแหล่งอาหารธรรมชาติ โดยสำนักงานประมงจังหวัดน่าน
เราวันนี้เราจะมาทำแบบนี้ ฟางบอล
อันนี้อันนี้ฐานประมงเนาะ ค่ะ
เราจะมาทำอาหารปลากัน ปลามันไม่ใช่วัวใช่ควายนะครับ ปลามันไม่ได้กินฟาง อ่า เราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อน ถ้ามันกินเขามันจะงอก แต่มันไม่กินแต่มันจะกินสิ่งที่มันเกิดจากฟางก็คือแมลงน้ำ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามันอยู่ในน้ำเนี่ยนะ มันลอยอยู่ในน้ำใช่ป่ะ
สถานีที่ สอง ลดการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสา
มาตรามาก ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้จริงจังกับเรื่องข้อกฎหมายนะคะ แต่ถ้าเขาบังคับใช้เต็มที่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเผาเอ่อขี้เยื่อต่างๆเนี่ย ก็จะมีโทษ
และสถานีที่ สาม การใช้วัสดุทางการเกษตร เพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์ โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงสา สถานีพิเศษตลาดเกษตรกร โดยกลุ่มแปลงใหญ่ ผักตำบลกลางเวียง การจัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีครั้งนี้ได้รับความสนใจจากเกษตรกรเป็นอย่างดี